สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถคัดพิเศษมาฝาก 1 คันนะครับ สวย 1 ในพันมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครกำลังหากระบะใช้งานนะครับ มาชมตัวนี้นะครับ Toyota Vigo Cab นะครับ 3.0 ดีเซล D4D นะครับ ตัวนี้สภาพงามมากๆนะครับ ไมล์แท้ 80,000 กิโลเมตรนะครับ สายจอดเลยครับ ตั้งแต่ปี 2005 นะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่เคยรื้อเครื่อง ไม่เคยซ่อม สีไม่เคยทำเลยครับ น็อตไม่ขยับเลยครับ รถสภาพเดิมโรงงานนะครับ ไมล์แท้ 80,000 กิโลเมตรนะครับ 169,000 บาทนะครับ ใครกำลังหากระบะใช้งานนะครับ กระบะแคปนะครับ ตัวนี้สวยๆสภาพดีมากๆนะครับ สายจอดเลยครับ ใครได้ไปเอาไปใช้งานคุ้มเลยครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เกียร์ธรรมดาดีเซล D4D นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ พวงมาลัย Airbag นะครับ กุญแจรีโมทสภาพงามกริบเลยนะครับ สีไม่เคยทำไม่เคยรื้อซ่อมอะไรเลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ สายจอดโดยแท้นะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ 169,000 บาทนะครับ รถคัดสวยๆมาฝาก นานๆจะได้เจอสภาพแบบนี้นะครับ เครื่องนี่แน่น ๆ เลยนะครับ เกียร์ธรรมดาดีเซลนะครับ ประหยัดนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาดูได้ครับ มาลองขับได้เลยครับ อยู่ที่คลอง1รังสิตนะครับรังสิตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัว Smart Cab อะไรนะครับ ที่เหลือสมาชิกสนใจนะครับ ได้รถสภาพดีๆ เนียนๆเลยนะครับ สายจอดนะครับ จัดไปครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ มาดูได้ครับ พื้นที่ด้านหลังครับเป็นแบบนี้ครับ เรียกว่าเนียนมากๆเลยนะครับ ใครหาเอาไปใช้งานฝากไว้เลยนะครับ 169,000 บาทนะครับ ถึงปีจะลึกแต่สภาพเรียกว่ายอดเยี่ยมนะครับ ไมล์วิ่งแค่ 80,000 ตั้งแต่ปี 2005 ต้องบอกเลยว่างามจริงๆครับ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ กับสภาพและราคานะครับ ซื้อรถมือ 2 ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับ ใครอยากได้ใช้งานโทรเจรจานะครับ มาเช็คมาชม มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้สวยๆ สภาพดีแบบนี้หาเอาไปใช้งานกริบๆเลยนะครับ ห้องเครื่อง ยังไม่เคยรื้อ ยังไม่เคยซ่อม ยังไม่เคย remap อะไรเลยนะครับ เดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ เดิมโรงงานจริง ๆ ครับ สีก็เดิมๆไม่เคยทำสีเลยครับ สีสภาพโดยรวมแล้วก็แจ่มนะครับ เคลือบเงาขัดไว้ให้สวยๆ ที่เหลือสมาชิกสนใจนะครับ อยากได้เอาไปใช้งานนะครับ ก็ใช้ได้อีกหลายปีครับ 10 ปีก็ใช้ได้ครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ อะไหล่เยอะครับ ถึกทนแน่นอนกับวีโก้นะครับ